มีเบื้องหลังที่แบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนไหม
มีค่ะ เคยไปเอ็นข้างนอกแล้วทีนี้แฟนลูกค้ามา
อ่า
แล้วก็โดนเขาจิกผมแล้วหนูอายมาก
อ่า อ่า
ผมหนูติดมือเขาเป็นกำๆเลยค่ะ
แบบว่าขาดการบำรุงอะไรอย่างนี้เหรอเออพี่ก็เคยนะแบบเขาอยากลูบผมเงี้ยแล้วมาตีอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีแอปมาดูเราฉีดไปเลยแล้วดูนะสางสองสามทีรึบ
ใช่ค่ะ ลื่นปื๊ด
ลืดปื๊ดลืดปื๊ดแล้วแถมหอมอีกด้วยเออหอมปะ
หอม
ตอแหลว่าฉันฉีดฝั่งนี้
ฝั่งนู้น
<laughs> เนี่ยแหละเด็กเอ็นที่แท้ทรู ห่างนิดนึง
คนกำลังจะง้างสั่งนะเมื่อกี้
เออ
กดยกเลิกตะกร้าแทบไม่ทัน
คือตอนนั้นอะที่โดนดึงผมเนี่ยคือมันหลุดแบบทั้งรากเลยหรือว่าแค่ขาดออก
ทั้งหลุดทั้งลากแล้วก็ขาด แต่ส่วนมากจะขาดเยอะกว่าเหมือน
อ่า อ่าเขาเรียกว่าผ่านสารเคมีอาจจะเยอะแล้วก็โดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะต้องแบบบำรุงนิดนึงเดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ตัวนี้ให้อันนี้ต้องบอกเลยว่าวงการแพทย์นี่เขาให้การรองรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใช้ในเรื่องของการปลูกผมมันทำให้ผมแบบแข็งแรงด้วยอันนี้บอกเลยว่ามาจากไต้หวันนะเป็นเจ้าแรกนะคะปิงปิงเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนโปรโมทเจ้าแรกเลยสารสกัดเขานะคะทุกตัวปลูกในอุทยานแห่งชาติของไต้หวันเออไม่มีสารเคมี